สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ช่างตู่พามาดูอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ เป็นขั้นตอนที่ช่างหลายท่านยอมนะครับเป็นการปูกระเบื้องขนาด60 เมตร 20นะครับ หลักการนะครับก็คล้ายๆคลิปแรกๆที่ผมทำให้เพื่อนๆดูนะครับ การวางลายวางแนวเอ็นนะครับ การทำระดับนะครับการปูจะไปปูแบบแห้งนะครับ ถ้าภาษาบ้าน ทางที่บ้านช่างตู่ก็เรียกแบบขอยหนูนะครับมันก็จะไม่เปียกมากนะครับ ข้อดีก็ การเซ็ตตัวการยุบตัวก็น้อยลงนะครับ กระเบื้องแผ่นใหญ่เนี่ยที่ปูมานะครับจะมีปัญหานะครับถ้าไม่ชำนาญนะครับก็คือเรื่องของการโก่งตัวตรงแนวต่อตรงแนวกลางนะครับ มันจะโก่งเพราะมันเป็นแผ่นใหญ่นะครับส่วนหนึ่งมาจาก กระเบื้องเองนะครับส่วนหนึ่งก็มาจากตัว ของวัสดุในการปูนะครับ ก็ในขั้นตอนก็จะ ใช้ปูนกาวนะครับลองก่อนเอาช่างรันลงเลย ก็จะปูนกาวลงก่อนนะครับ ก็แผ่นใหญ่ก็หนักนิดนึงครับ60 เมตร 20เนี่ย ก็แล้วแต่ลูกค้านะครับก็ทำให้ได้หมดนะครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือ กระเบื้องแบบนี้ก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับ ดังนั้นการพลาดก็ต้องน้อยที่สุดนะครับ ก็จะเอากระเบื้องลงนะครับ ถ้า standard เลยก็16 นิ้วนะครับ16 นิ้ว40 คูณ 40นะครับแต่ตัวนี้ใหญ่หน่อย ตัวนี้กระเบื้องกี่เซนนะ60 เมตร 20นะครับ ก็จะทำตัวเป็นตัวชิมนะครับ ขอ ดีนะครับแน่นนะครับ ระดับเราดึงไว้แล้วนะครับ ระดับดึงไว้แล้ว3 วันนะครับช่าง1คนก็ปูได้ประมาณสัก กว้าง2ยาว6ประมาณ3 วันก็ประมาณ10 ตารางเมตรนะครับ3 วัน ไม่ใช่10สิครับประมาณสัก ฝั่งนู้นด้วยก็ประมาณสัก กี่ตารางเมตรนะช่างรัน3 วันประมาณกี่ตารางเมตรนะ3 วันทำมากี่ตารางเมตรนะ
ครับ
ประมาณ
30กว่าได้ครับ
30 ตารางเมตรก็วันหนึ่งเฉลี่ยประมาณ10 ตารางเมตรนะครับเพื่อนๆครับประมาณนี้นะครับต่อ1คนนะครับ1ช่างปู1คน กับ ผสมปูนอีก2คนนะครับ โอเคครับขอบคุณครับเพื่อนๆครับที่กดไลค์กดติดตามช่างตู่นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ